รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งมือสองนะคะ ทรงสวยป้ายทะเบียนสวยให้ป้ายสวยพร้อมไปเลยนะคะ สองสี่ศูนย์ ตรงรุ่นค่ะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับ Mercedes-Benz E สองสี่ศูนย์ Elegance W สองหนึ่งศูนย์ ปี สองพัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Cruise control เบาะเดิมโรงงาน Memory ปรับไฟฟ้าได้ทั้งตัว Airbag หก จุด รถสวยพร้อมขับ บอดี้สวยไม่เคยชน ไม่เคยมีอุบัติเหตุ หน้าหลังเดิมๆค่ะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกจุด สติกเกอร์แผ่นเพจอยู่ครบสมบูรณ์ดีค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี เดิมโรงงานนะคะ สุดแกร่งทนทาน ไม่จุกจิก เครื่องแน่นๆ ไม่มีหลวม ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน เครื่องไม่มีเยิ้ม แห้งสนิท เกียร์ออโต้ เข้านิ่มเข้าครบทุกเกียร์ค่ะ ไม่มีกระตุก ไม่ต้องรอ ช่วงล่างแน่นๆ ตกหลุมไม่มีดัง เลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ รถสวยพร้อมขับใช้งานกันได้เลยค่ะทุกท่านดูดีตลอดทั้งคันเลยนะคะ ภายในกว้างขวางค่ะ หรูหราดูสปอร์ต สวยสะอาด เบาะยังสวยไม่มีขาด หน้าปัดคอนโทรลไม่มีแตกหัก เรือนไมล์ขึ้นครบปกตินะคะ แอร์เย็นค่ะ สู้แดดได้สบาย เครื่องเสียงไพโอเนีย เสียงดีใช้งานได้ครบ รถบอดี้สวยๆ ออปชั่นครบๆนะคะ เจ้าของดูแลแบบอย่างดีเลยค่ะ เข้าศูนย์ตรวจเช็คมาตลอด สมุดคู่มือ book service ประวัติศูนย์มีครบ สีเดิมสวยเงาทั้งคันค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดีนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกระบบ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล ไม่เคยติดแก๊ส สภาพสวยพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารมีครบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ภาษีไม่ขาดค่ะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถนัดดูรถได้ตลอดเวลานะคะ รถอยู่แถวเมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีค่ะ หรือไม่สะดวกเดินทางไปรับรถนะคะ ยังมีบริการขับส่งให้ท่านได้ทั่วไทยเลยนะคะ วิดีโอคอลให้ชมรถสดๆก่อนได้เลยค่ะ สนใจหรือถูกใจติดต่อคุณเหน่งโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินแนะนำข้อมูลเพียงเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ